ก็มีพี่น้องถามซื้อแม่พันธุ์นะครับ ซึ่งแม่พันธุ์ผมก็จะ มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ซึ่งพอผมก็ต้อง คือผมมาตั้งเราใหม่เนาะแล้วก็ผมก็ต้องทำแบบกระจายให้แบบ โอ้ยมึงสิโจกกัน <laughs> ไก่หน่อยมึนดีๆเลย ลูกหมาสนุกตัวนี้ หน่อยนี่ เฮ้ย ใครมาเหรียญละหน่อยเอาไปเสือไปแล้ว 2,500ไอ้เขาพอร่วมทรง ก็ตอนนี้ พ่อเป็นหมาชนกแม่เป็น แม่เบอร์หนึ่งนะครับ บอกเรื่องไก่ยังคิดว่าอันนี้บอกเรื่องขายไก่ <laughs> บ่าบอยดี ก็ ไอ้ตัวนั้นเคยเห็น มันแบบโดดๆเล่นกันนะครับคือผมพันคูมวยแล้วผมก็ ว่าไปเช็ดน้ำไก่ดีผมก็ปล่อยคูมวยเดินเล่นไอ้นั้นมันมาตินะครับ วนเหมือนทองเอกเลยคิดภาพไปทองเจ้าทองเอกเขาลงเมียตีพม่าดูนะครับ ทองเอกมันวน เดินวนๆตีเชิงใช่ไหมแต่ตัวนี้มันวนแบบหยิบงอนหยิบงอนแล้วประมาณนั้นแหละครับ ก็จะมาพูดกันต่อเรื่อง แม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์ พี่น้องถามซื้อแม่พันธุ์ลูกมหาชนกไก่สาวด้านนี้นะครับ ซึ่งถ้าผมอยากแบ่งไหมผมอยากแบ่งนะผมอยากแบ่งเฮ้ยไม่ใช่ว่า เฮ้ยเราไม่อยากแบ่งเราไม่อยากกระจายสายพันธุ์นะครับ ซึ่งมีทั้งไก่โตผมลงในกลุ่มก็มีคนถาม มีคนทักมาถามส่วนตัวก็มีนะครับซึ่ง ตั้งแต่ว่า มหาชนกมันหยุด <coughs> มหาชนกมันหยุดทำมา สักพักหนึ่งนะครับแล้วคือตอนนี้ผมก็กำลังจะกลับ กำลังได้มาเริ่มเลี้ยงปั้นไก่แล้วเนี่ยกำลังได้เริ่มปั้นไก่ครับซึ่งผมจึงต้องการแบบการสร้างอันนี้ สร้างโปรไฟล์ให้ตัวเองนะครับโดยการแบบเลี้ยงปั้นผมต้องการเลี้ยงปั้นผมต้องการเลี้ยงปั้นอย่างเดียวนะครับซึ่งแม่พันธุ์เนี่ย คนถามซื้อแม่พันธุ์ผมก็จะกระจายนะครับ กระจายไปสมมติว่าผมผสมมาได้ข้อหนึ่งเนี่ยผมอาจจะเอามา มีตัวเมีย4ตัวเนี่ยผมให้พรรคพวกทีมงานผม ไป2นะครับ ผมเก็บไว้1นะครับผมอาจจะแบ่งแม่พันธุ์ตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้แหละนะครับซึ่งมันก็จะน้อยมากๆนะครับน้อยมากๆก็ เพราะว่าเราใหม่เนี่ยผมก็กำลังจะกระจายนะครับกระจายแม่พันธุ์ไปให้ทีมงานผมนะครับผสมพ่อไก่ของตัวเองนะครับแล้วก็เผื่อปีหน้าปีต่อไปนะครับแล้วก็จะมีไก่ปั้นออกเยอะขึ้นนะครับ ปั้นออกแบบได้เห็นแน่นอนสายมหาชนกเนี่ยได้เห็นอย่างแน่นอนครับว่าจะเป็นชั้นลูกชั้นหลานนะครับคุณได้เห็นอย่างแน่นอนนะครับก็ รอดูเลยนะครับรอดูเลยมหาชนกนะครับ เพราะว่าผมเห็นลูกมันไม่กี่ตัวเองนะครับทั้งที่มันอยู่กับผมมา2ปีแล้วนะครับ2ปีน่าจะ2ปีมั้งเนาะ น่าจะใช่แหละนะครับก็ ลูกมันยังผมยังเช็คไม่กี่ตัวเองนะครับ ซึ่งก็มีหวังอ่ะมีหวังไหมแบบเป็นความหวังใหม่นะครับ ก็เราใหม่มหาชนกก็เป็นตัวตั้งต้นเป็นเราใหม่นะครับ เป็นเราใหม่ด้วยนะครับ เป็นสารตั้งต้นเราใหม่มาเลยนะครับ แล้วก็ ผมก็ผสมกับ พวกสายคองโก้อะไรต่อไปนี่แหละ เติมลูกสาวสาวพลังใช้พวกคองโก้มหาชนกนะครับ แล้วก็ต่อไปก็สายที่ผมสนใจแล้วก็นำเข้ามาพัฒนาก็คือสายของพี่ขาวซอสนัดฟาร์มนะครับ ผมไม่มอง สำหรับชุดพม่าชนพม่านะตอนนี้นะครับ ซึ่งผมก็เคยทำคลิปลงว่าผมติดตามเจ้าทองสุกนะกับเจ้าสอสนันเอ้ยเจ้าเยสนันนะครับ ซึ่ง แต่ตอนเนี้ยผมต้องเอาอันนี้ก่อนนะครับ ต้องเอาแบบใช้ เยสนันก่อนนะครับ ผมต้องการแบบเบอร์แข้งหนักๆซึ่งทองสุกมันเป็นไก่แบบ เป็นไก่ขยันเป็นไก่เปิดแผลนะครับ ซึ่งไก่ของผมมันจะเป็นไก่ทรงประมาณนั้นแหละนะครับ มันจะเป็นไม่ใช่ไก่แบบตีเบอร์แข้งหนักอะไรแบบนี้ ซึ่งผมต้องการ ข้ามไปเอาเบอร์แข้งหนักนะครับ ซึ่งผมไม่มองฟาร์มไหนเลยนะครับ เรื่องเบอร์แข้งหนักๆเรื่องแผลตีนะครับ ที่จะเข้ากับของเรานะครับ คือของพี่ขาวซอสนานฟาร์มอย่างเดียวเลย ผมไม่มองฟาร์มอื่นเลยตอนนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้แหละนะครับ ซึ่ง ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าไก่ทุกตัวที่ผมเอามาลงแบ่งผมถ่ายลงแบ่งคือผมมั่นใจนะ ผมมั่นใจนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกไก่ไก่โตผมมั่นใจมากๆ ผมมั่นใจคือ อย่างน้อยอ่ะมันได้ไปอ่ะทุกคนได้ไปอ่ะมันต้องคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายมาอย่างแน่นอนอ่ะ มันต้องคุ้มค่านะครับ ไม่ใช่ว่าได้ไปแล้วขี้เหร่นะครับอันนั้น ไม่ใช่ผมแน่นอนครับ ก็ รอดูก็ได้ครับ รอดูก็ได้ ก็ฝากติดตามนะครับ การเลี้ยงไว้ด้วยนะครับฝากติดตามไอ้ ด่างนะครับฝากติดตามแล้วก็ไอ้พญาครุฑนะครับไอ้พญาครุฑเพิ่งลงคลิปในกลุ่มนะครับ เมื่อวาน ก็ลงคลิปสั้นๆนะครับ คลิปแค่5 นาทีมั้งนะครับ ก็ สภาพไม่ค่อยมีโดดอ้วนๆนะครับ แต่สายตาผมมองว่าเล่นได้นะครับ ก็ฝากติดตามแล้วก็อีกหลายๆตัวนะครับ ก็ตัวไหนที่ผมแบบตั้งใจบอกว่าฝากติดตามเนี่ยผมจะเลี้ยงให้เห็นอย่างแน่นอน ก็ได้มาวัดสายตากันอย่างแน่นอนนะครับ ว่าสายตา ทุกคนเห็นมันเป็นยังไงนะครับ สายตาทุกผมเห็นมันเป็นยังไงนะครับ ก็ทั้งที่เราเห็นไก่ติเหมือนกันครับ มันเป็นยังไงนะครับ ก็อย่างไอ้ด่างเนี่ยนะครับ ก็รอชมได้เลยนะครับ รอชมได้เลยนะครับ ก็เลี้ยงไก่นะครับ สุดท้ายก็อยากจะบอกฝากบอกว่าเลี้ยงไก่นะครับ มันมีหลายองค์ประกอบนะครับ ดูไก่นะครับ เวลาเราดูไก่ ไม่ใช่ว่าเราจะดูเลยอุ้ยตัวนี้เก่งไม่เก่ง มันต้องดูองค์ประกอบอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยนะครับ อะไรหลายๆอย่าง ไก่ใหม่ไหม ไก่มีสภาพไหม ไก่ เจอกับอะไรนะครับ คือมันไม่ใช่ว่าโอ้ยไก่ตัวนี้เตะแบบนี้เตะแบบนี้นะครับ คุณไม่รู้จักวิเคราะห์นะครับ คุณไม่รู้จักวิเคราะห์นะครับ ก็ ประมาณนี้แหละนะครับเราพูดไปเรื่อยอยู่แล้วนะครับ ก็ <laughs> ไข่แตกแล้วนะครับไข่แตกนะครับ ก็ยังไงปีหน้านะครับฝากติดตามอย่างแน่นอนครับ ปีหน้าบอกเลยว่าได้เห็นนะครับ ฉันลูกฉันหลานมหาชนกเนี่ยนะครับมาออกลุยอย่างแน่นอนครับ ออกลุยอย่างแน่นอนครับ ก็ประมาณนี้นะครับ